Have you ever just looked at someone and say, so this is what love looks like?
เฮ้ยหายไปไหนคนอ่ะ เฮ้ย เม เฮ้ย
ขอบคุณกำลังใจค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย พัสดาผู้ใดเนาะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนทีมส่งกำลังใจทีม support เบสคำสิงห์นะคะ ท่ามกลางกระแสข่าวดราม่าของพ่อบาสคำสิงห์ตอนนี้เลยทุกคนก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี้ยน้องเบสไปแจกปฏิทินช่องวัน แฟนคลับ เอฟ ซี ส่งกำลังใจไป ไปรอรับไปให้กำลังใจน้องเบสเยอะมากนะคะ เมื่อวานคนก็เห็นแล้ว แล้วก็น้องก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว ทุกคนก็ไปหาฟังกันได้นะคะ น้องตอบดีนะ ตอบกลางๆ ทุกคนทุกอย่างก็ปล่อยให้เป็น ให้เป็นไปตามกฎหมายเนาะผิดก็คือผิดถูกก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคน ใดๆคือหนึ่งกำลังใจที่ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี เบสคำสิงแบบกรี๊ดสนั่นเลยเมื่อวานก็คือ คนที่ไปให้กำลังใจเบสคำสิงห์นั่นเอง นั่นก็คือหนุ่มแพทริก the one you know แอดว่าตอนนี้นะคะทุกคนใน Google เนี่ย ไม่ได้ Google หาอะไรเลย Google เนี่ย ทุกคนตอนนี้ที่เข้ามาดูข่าวน้องเบส ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี มาก่อนหรือเพิ่งจะมาตามเบส หรือแค่เห็นข่าวมันโผล่มาก็อ่านนะคะ ตอนนี้แอดเชื่อว่าหลายๆคนแม้กระทั่งหลายๆคนในช่องแอดก็ต้องเป็นแบบนี้แน่เลยนั่นก็คือ Google แล้วพิมพ์คำว่า แพทริกคือใคร แพทริกแฟนเบส <laughs> อะไรยังไงใช่ไหมคะทุกคน โอเคเลย แอดก็เลยแบบว่ามา มาทำความรู้จักหนุ่มแพทริกแบบคร่าวๆดีกว่า เพราะว่าแอดเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปในช่องแอดเนี่ย หลายคนก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับน้องเบสมาก่อน หลายคนอาจจะดูข่าวดูคลิปตามกระแส ก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะหนุ่มคนนี้เป็นใคร ทำไมดูเด็กๆจังเลย <laughs> ก็ต้องบอกว่าหนุ่มแพทริกนะคะ เคยไปออกรายการ Take Me Out Thailand ด้วยนะคะทุกคน ใน Take Me Out Thailand เนี่ยมีสาวปิดไฟเหตุเพราะรวยเกินไปมาแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครอยากจะดู Take Me Out Thailand ย้อนหลังนะคะ ไปส่องความรวยส่องไลฟ์สไตล์ของหนุ่มแพทริกก็เข้าไปดูได้นะคะ Take Me Out Thailand อี พี ยี่สิบเจ็ด นะคะทุกคนเข้าไปดูได้เลย โดนปิดไฟเพราะว่ารวยเกินไปค่ะ โอเค ทุกคนเรามาทำความรู้จักหนุ่มแพทริกแบบคร่าวๆนะคะ แพทริกกิจลือนนท์นะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปี ครอบครัวของหนุ่มคนนี้ทำธุรกิจโรงงานผลิตรองเท้าส่งออกนะคะอ่ารวยแน่นอนนะคะ รูปหล่อนิสัยดีบ้านรวย ทาสแมวด้วยหรือเปล่า ใดๆคือธรรมะธรรมโมด้วยนะคะทุกคน แพทริกเนี่ยเห็นน้องเบสบอกว่าจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกับคิวเทโอป้าแล้วก็คิวเทเนี่ยพยายามนะคะแบบว่าเชียร์คู่นี้มากๆ ฉายาในวงการอินฟลูหรือว่ายูทูบเบอร์ของแพทริกก็คือแพทริก เอส พี ดี แพทริก ลูกเจ้าสัวนะคะ เอ่อเพราะว่าแพทริกเองอยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มยูทูบเบอร์อ่าก็คือสไป เอส พี ดี หลายคนรู้จักแน่นอนนะคะ แฟนเก่าของเก๋ไก่สไลเดอร์เนาะ แล้วก็แพทริกมีช่อง YouTube ชื่อว่า The One You Know ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถหรู แล้วก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆ ส่วน ที่คนจิ้นคู่นี้แบบว่าเคมีเคใจมันทะลุทลายจนขึ้นแฮชแท็ก ท่านประธานหนุ่มกับเลขาสาว <laughs> หรือว่าเป็นแฮชแท็ก แพทริกเบสหรือเบสแพทริกเพราะว่าเกิดจาก ช่อง The One You Know YouTube ของแพทริกนี่แหละทุกคน ก็ลงคลิปนะคะ ที่แพทริกไปทานข้าวกับน้องเบส แล้วก็ขึ้น ช่อง YouTube ในช่อง YouTube ของแพทริกนะคะ ก็ใช้ชื่อคลิปว่าผมได้กินข้าวกับผู้หญิงในฝัน ซึ่งตอนนี้คลิปนี้นะมียอดวิวล้านสี่แสนแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่คลิปนี้ปล่อยออกไป โอ้โห แฮชแท็กแพทริกเบส ถล่มทลายเลยแล้วทั้งคู่ก็มีคลิปด้วยกันออกมานะเพิ่มเติมนะคะ ล่าสุดวันนี้วันนี้เลยนะคะ ทุกคนต้องรีบไปดูนะคะ แพทริกเพิ่งจะลงคลิปนะคะว่าวันนี้ จะต้องตามใจนะคะ ผมต้องตามใจน้องเบสหนึ่งวันครับ เพิ่งจะลงไปเลยนะ ทุกคนเข้าไปดูได้เลยนะคะ ก็นี่แหละคร่าวๆนะคะสำหรับแพทริก อายุยี่สิบห้าเองทุกคน อายุก็ไล่ใกล้เคียงกับน้องเบสนะคะ แต่ว่าแบบ เคมีเคใจใดๆคือความเอาเอาใจใส่ของแพทริกนี่แหละ
ถ่ายให้แฟนคลับดูหน่อย ไม่เห็นอ่ะ
วันไหนเมื่อวานใช่ไหมวันที่มีข่าวไม่ใช่เมื่อวานมันก่อนน่ะที่แม่อ้อยลงใน TikTok อะ
ถ่ายยังไงอะถ่ายยังไงถ่ายไม่เป็น
ที่แพทริกนะคะ ขับรถไปรับน้องเบสถึงกองถ่าย นางฟ้ากรรมกร
เออ
แล้วแพทริกก็ยกมือไหว้ขออนุญาตนะคะ
เอ อ
แม่อ้อยพาน้องเบสไปทานข้าวแล้วทีนี้แม่อ้อยก็พูดในคลิปว่าแบบขอบคุณนะที่มาให้กำลังใจน้อง
โอเคโอเคไปเลย
น่ารักมากทุกคน
ครับ ขอบคุณด้วย
และ ถ้าใครอยากรู้จักแพทริกมากเอ่อมากขึ้นก็ไปตามได้ใน
มาให้กำลังใจน้อง
ไอ จี ในช่อง YouTube ของน้องนะคะ
โอเค บ๊ายบาย
เป็นยังไงคะสาวๆ
ไปเลย
อิจฉาคุณหนูเบสไหม ต้องมนหนุ่มแพทริกไปตามๆกันเลยใช่ไหมคะ โอ้โห ดูแล take care ดีมาก อิจฉาน้องเบสนะคะ เรื่องราวดีๆไม่ได้หมดแค่นี้นะคะทุกคน ท่ามกลางกระแสดราม่าของพ่อสมรัก ตอนนี้เหมือนอยู่ดีๆมันก็มีแสงสว่างขึ้นมานะคะ ให้คนเห็นคุณหนูเบสมากขึ้น จากที่มีแสงอยู่แล้ว ยิ่งมาเจอดราม่าหนักๆเข้าไปอีก แสงคุณหนูเบสยิ่งส่องประกาย ส่องเข้าตาเจ๊มอยร้อยแปด <laughs> ทุกคน หลายคนที่ตามเจ๊มอยมาก็จะรู้เนาะว่าเจ๊มอยเขาเป็นเพจ gossip ดารา เป็นเพจดังเลยแหละ เจ๊มอยนี่ฟาดได้ฟาดแฉได้แฉ ทุกคนล่าสุดนะคะ เจ๊มอยโพสต์พูดถึงคุณหนูเบสแบบนี้เว้ย หนุ่มเบสเคยไปออกรายการชาใจแชร์ลิงเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ร้องไห้เยอะที่สุดในชีวิต เป็นเรื่องเป็นเรื่องพ่อมากกว่า ชอบไปก่อเรื่อง แล้วเราต้องใช้หนี้ให้เขา แล้วมันไม่จบสักที feel เหมือนกับว่าเอาเงินไปซื้อกระเป๋ายังดีกว่าวงเล็บหัวเราะก็คือเป็นคำคำตอบที่น้องเบสตอบอ่าน้ำชานะคะ ซึ่งแน่นอนเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ก็คงจะทำให้เบสเสียน้ำตาไม่น้อยเหมือนกัน หนูไม่เคยด่าพ่อไม่เคยว่า ก็คือทุกครั้งที่ขอ ก็คือโอนให้ตลอด แต่ก็จะมีแอบร้องไห้บ้างเนาะหัวอกคนเป็นลูกทุกคน ส่วนเจ๊มอยโพสต์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ กู เด็กคนนี้เติบโตมากลายเป็นเสาหลักของครอบครัวได้คือเก่ง เมื่อก่อนไม่ชอบนาง แต่ตอนนี้รักนางมาก หนทางข้างหน้าของหนูจะดีขึ้นแน่นอน ยังไงทุกคนเห็นไหม เจ๊มอยร้อยแปดเปลี่ยนไป สุดท้ายเจ๊มอยก็โดนคุณหนูเบสตกไปจนได้ สำหรับใครที่ไม่เคยตามน้องมานะคะ ลองเปิดใจลองไปตามเบสดูนะคะสำหรับแอดแล้วเบสก็คือเด็กผู้หญิงธรรมดาที่แบบมีความเป็นตัวของตัวเอง เมื่อก่อนน้องอาจจะโดนกระแสดราม่าประมาณว่าแบบทำไมวีดวะทำไมดูคลั่งรักทำไมดูเปิดเผยทำไมแบบทำไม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 นะคะ ก็ต้องบอกว่านิสัยของคนมันไม่เหมือนกัน การแสดงออกของคนไม่เหมือนกัน เหมือนที่เพื่อนเห็นไหมตอนนี้ในแบบ ใน TikTok มีดราม่าน้องที่ชื่อปิ่นปิ้นเหรอที่ว่าน้องแบบ น้องทานอาหารแล้วน้องก็จะมีท่าทีแบบยิ้มอย่างมีความสุขแล้วก็เจอดราม่าแบบเขินอาหารน่ะ นั่นแหละทุกคนแอแค่อยากจะบอกว่า การแสดงออกต่อสิ่งรอบข้างของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มันไม่มีอะไรเป็นบรรทัดฐาน อย่างน้องปิ่นปิ้นเนี่ยเขาได้กินอาหารแล้วมีความสุขน้องก็น้องก็แบบแสดงความมีความสุขออกมา อย่างเบสเองอ่ะเขาก็เป็นเด็กร่าเริงเขาเป็นเด็กวีดวัด แต่ใดๆคือเขาเป็นคนเด็กเขาเป็นเขาเป็นคนที่จิตใจดีแล้ววันนี้นะคะ มาถึงตอนนี้ขนาดเพจใหญ่ๆอย่างเจ๊มอยร้อยแปดก็โดนเบสคำสิงตกไปแล้วอ่ะ ตกเพราะอะไร ตกเพราะความดีของนางจ้า นะคะทุกคน แล้วก็อีกหนึ่งเพจ ดาราใหญ่ๆเนาะ คุณหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บนะคะก็โพสต์บอกว่าเบสคำสิงห์ในฐานะลูกสาวคนโตของครอบครัวเธอก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำเช่นกันนะคะ เมื่อครั้งที่ครอบครัวถูกฟ้องล้มละลายจนบ้านโดนยึดเธอก็ฮึดสู้ทำงานหาเงินเริ่มสร้างฐานะให้ครอบครัวจนสามารถซื้อบ้านสองหลังในราคาสามสิบล้านให้พ่อกับแม่ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีโดยเบสเล่าว่าจุดเริ่มต้นเพราะพ่อทำให้ช่อง YouTube คำสิงห์ Family Channel โด่งดังขึ้นมานี่แหละทุกคน ต้องบอกว่า ใครๆ ก็ให้กำลังใจเบสเดี๋ยวนี้เพจใหญ่ๆทุกคน แม้แต่ เจ๊เต่าเนาะเต่าทีวีพูซึ่งเมื่อก่อนก็เป็นไม้เบื่อไม้เบาเนาะจิกจิกกัดกัดน้องบ้าง ตอนนี้เจ๊เต่านะอ่านข่าวนี่แบบ อ่านข่าวน้องดีมาก คือแบบ โดนเบสคำสิงตกไปแล้วอ่ะคือทุกคนยอมรับในความเก่งของนางอ่ะยอมรับในความกตัญญูของนางอ่ะทุกคน แล้วเพื่อนๆล่ะ มีใคร ไม่ไม่อยากได้ ลูกสาว หลานสาว พี่สาว น้องสาว หรือเพื่อนแบบเบสคำสิงห์บ้างมีใครไม่อยากได้แอดนี่โคตรอยากได้เลยขนาดไม่มีลูกนะมีหลาน มีหลานสาวอายุเพิ่งสิบเอ็ด อยากได้จังเลยอ่ะอยากให้หลานสาวแบบ เนี่ย เก่งๆแบบนี้จังเลยทุกคน เนาะ ท่ามกลางกระแสดราม่าก็มีเรื่องดีๆนะคะส่งท้ายปีเก่าให้เบสคำสิงยิ้มได้ตอนนี้เหมือนทุกคนโอบกอดน้องด้วยความรักนะคะดราม่ามันอาจจะมีคนไม่ชอบมันอาจจะมีแต่มันน้อยมากทุกคน แอดนี่แบบ อ่านโพสต์ของเจ๊มอยร้อยแปดถึงกับแบบ ขำอ่ะคือบอกตายแล้วเห็นไหมโดนตกจนได้โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะส่วนเรื่อง ส่วนเรื่องของพ่อบาสก็ปล่อยไปตามกระบวนการกฎหมายเนาะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายชาวด้อมเบสคำสิง